สวัสดีครับ กระผมนาย niran กุลเวชดิต นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับวรรณคดีเอกของไทย เรื่องไตรภูมิพระร่วงครับ ไตรภูมิมาจากคำว่าไตร แปลว่าสาม ส่วนภูมิ หมายถึงแผ่นดินหรือภพภูมิครับ ดังนั้น ไตรภูมิจึงหมายถึงภูมิทั้งสามหรือโลกทั้งสามนั่นเองครับ ซึ่งประกอบไปด้วย กามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิครับ กามภูมิหมายถึงผู้ที่อยู่ในกิเลสตัณหาครับ ส่วนรูปภูมิและอรูปภูมิก็คือดินแดนของพรหมครับผม และคำว่าพระร่วงนั้น เป็นคำเรียกพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์สุโขทัยพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง นอกจากจะชื่อไตรภูมิพระร่วงแล้ว เรายังสามารถเรียกวรรณคดีเรื่องนี้ได้อีกว่า ไตรภูมิกถาหรือเตภูมิกถานะครับ โดยสองชื่อนี้จะเป็นชื่อเก่านะครับของไตรภูมิพระร่วง ไตรภูมิพระร่วงเป็นเรื่องที่แต่งเกี่ยวกับศาสนา พระมหาธรรมาราชาที่หนึ่ง กษัตริย์แห่งราชวงศ์กรุงสุโขทัยแต่งขึ้น เพื่อใช้เทศนาให้กับแม่และสั่งสอนประชาชนในรูปแบบของร้อยกรอง ที่มีสัมผัสคล้องจองบางแห่ง เนื้อหาในมนุสภูมิจะนำมาให้ศึกษาในชั้นม.6 กล่าวถึงการกำเนิดมนุษย์ โดยเฉพาะการปฏิสนธิในท้องของแม่ที่มีความยากลำบากมากมาย ซึ่งสะท้อนความคิดความเชื่อเกี่ยวกับกำเนิดมนุษย์ คุณค่าด้านวรรณคดี เป็นความเรียนที่มีสัมผัสคล้องจอง มีความเปรียบเทียบที่ให้อารมณ์และเกิดจินตนาการชัดเจน เป็นภาพพจน์เชิงอุปมา และภาษาจินตภาพ เห็นความงดงามของภาษาครับ คุณค่าด้านศาสนา เป็นปรัชญาทางพระพุทธศาสนา ชี้ให้เห็นแก่นแท้ของชีวิต อาจนำมนุษยชาติให้หลุดพ้นจากวัฏสงสาร คุณค่าด้านจริยธรรม ไตรภูมิพระร่วงกำหนดกรอบแห่งความประพฤติ เพื่อให้สังคมมีความสุขสงบ ผู้ปกครองแผ่นดินต้องมีคุณธรรม คุณค่าด้านประเพณีและวัฒนธรรม ความเชื่อที่ปรากฏในเรื่องไตรภูมิพระร่วง ยังสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน เช่น ประเพณีงานศพ ภาพนรก และสวรรค์ ก่อให้เกิดผลงานด้านจิตรกรรม และไตรภูมิพระร่วงตอนมนุสภูมิ ยังเป็นวรรณคดีที่เกี่ยวกับหลักทางวิทยาศาสตร์ ที่เกี่ยวกับการให้กำเนิดมนุษย์อีกด้วยครับ หลังจากที่ทุกท่านได้ฟังวรรณคดีเรื่องไตรภูมิพระร่วงกันไปแล้ว หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้มากมาย และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณและสวัสดีครับ